สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่องต้นขุนรีวิวพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นพระลือโขงนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ มงคลปัตตภีนะครับ เป็นของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะครับ พระเมื่อปีหกสองนะครับ แต่ผมจะมาให้เพื่อนๆดูกันครับ นี่นะครับ นี่ครับจะเป็นองค์หล่อแบบนี้นะครับ วัดทุ่งพร้าวนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ หมายเลขโค้ดเก้านะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ